เจอกันอีกแล้วครับกับแถว2ส่องเกมประจำวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน วันอาทิตย์แบบนี้เราก็ยังมีฟุตบอลให้ได้รับชมรับดูลุ้นกันอีกครับสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่า ฟุตบอล สโมสรชิงแชมป์โลกครับเรอัลมาดริดวันนี้เตะนัดที่ 2 ก็มีความสำคัญครับ แล้วก็ฟุตบอล U21 ครับยูโรครับก็ต้องบอกว่า มาถึงรอบ 2 รอบ 8 ทีมสุดท้ายกันแล้ว ต้องบอกว่าแต่ละคู่ น่ารักน่าลุ้นเหลือเกินครับ ส่วนคู่อื่นๆก็เป็นฟุตบอลนอร์เวย์ครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าแต่ละคู่ครับโอ้โหน่าจะสุดมันครับ น่าจะเกิดสกอร์ขึ้นเยอะครับบอลวันนี้ครับบอลวันอาทิตย์แบบนี้ครับ ก็ลองกันดูครับบทวิเคราะห์บทสรุปของฟุตบอลวันนี้ของแถว2ส่องเกมครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันครับ คู่แรกของเมื่อวานครับมาเมโลดี้ซันดาวเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คู่นี้ให้ต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ราคาลูกครึ่งครับ สุดท้ายดอร์ทมุนด์ชนะไป 4-3 ครับ แต่ชนะแล้วไม่ถึงราคาครับโอ้โห เสียไปครับคู่แรก คู่ที่ 2 โปรตุเกสเจอกับเนเธอร์แลนด์ครับคู่นี้ให้ต่อโปรตุเกสที่ราคาปอปา รอบแรกครับโอ้โหโปรตุเกสพระเอกเลยครับ แต่นัดนี้ครับเล่นไปเล่นมาแพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ไป 1-0 ครับโอ้โห พลิกล็อกมากเลยครับคู่นี้เสียไปครับคู่ที่3โบโดกิมเจอกับ SK บานคู่นี้ไปราคาสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งสุดท้ายโบโดกิมชนะไป3-0อีกเม็ดเดียวครับไม่ถึงราคาโอ้โหเสียไปครับคู่นี้เสียไปครึ่งหนึ่งครับ คู่ที่4อินเตอร์มิลานเจอกับอูราวาเลสไดมอนด์คู่นี้ไปสูง3ลูกสุดท้ายอินเตอร์มิลานชนะ 2-1 เจ้าไปครับคู่นี้ คู่ที่5เรอัลโอเบโดเจอกับมิลานเดสคู่นี้ให้ต่อเรอัลโอเบโดเจ้าบ้านที่ราคาปอปาสุดท้ายเรอัลโอเบโดชนะ 2-1 กินเต็มครับคู่นี้ คู่สุดท้ายสเปนเจอกับอังกฤษคู่นี้เอาอีกแล้วครับสเปนรอบแรก พระเอกครับโอ้โหแต่มาถึงรอบนี้ครับแพ้ให้กับอังกฤษเป็น1-3ต่อสเปนปอปาเสียไปครับ วันนี้ ฟุตบอล ก็เห็นครับ ก็คล้ายๆบอลเมื่อวานครับก็ลุยกันใหม่ครับอย่าไปหยองอย่าไปท้อครับฟุตบอลแบบนี้มัน อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับวันนี้เราไปลุยกันครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างคริสเตียนซุนบีเคพบกับโรเซนบอร์กคู่นี้เป็นฟุตบอลลีกของนอร์เวย์ดิวิชั่น1ลงเตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราผลงานของคริสเตียนซุนบีเคนัดล่าสุด ไปแพ้ให้กับ SK บาน 4-1 ในฟุตบอลกระชับมิตรในส่วนของฟุตบอลลีกนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับ SK บานเนี่ยนะครับ 4-2 ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 9 ของตารางคะแนน 11 นัดที่ผ่านมามี 13 คะแนนส่วนโรเซนบอร์กทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดเปิดบ้านทำได้แค่เสมอ KFUM ออสโลไป 1-1 ตอนนี้อันดับ 3 ของตารางคะแนน 11 นัดที่ผ่านมา 22 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 1-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นโรเซนบอร์กทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 คริสเตียนซุนบีเค ก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ไม่เอาอะไรเลยครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าแพ้มารัวๆเลยครับช่วงหลังของคริสเตียนซุนบีเคครับ5นัดหลังสุดโอ้โหล่อแพ้ไปซะ3นัดเลยครับแล้วก็เป็นการแพ้3นัดล่าสุดด้วยครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลลีกหรือฟุตบอลกระชับมิตรครับก็ต้องบอกว่าเหมือนจะเริ่มต้นได้ดีในฤดูกาลนี้แต่ช่วงหลังต้องบอกว่าออกทะเลไปเยอะพอสมควรครับสำหรับคริสเตียนซุน ต้องบอกว่าเป็นทีมกลางๆของตารางคะแนนครับผ่อนไป ล่างๆนะครับแต่ ฤดูกาลนี้ตัวผมมองว่าพวกเขาคงจะอยู่แถวๆเนี้ยครับคงจะไม่ขึ้นไปไกลกว่านี้แล้วก็คงไม่ต่ำ ไปกว่านี้ครับเพราะฟอร์มของพวกเขาก็ครึ่งๆกลางๆบทจะดีก็ดีแบบยาวๆเลยครับดีแบบใจหายเลยครับดีมาแบบ 4-5 นัดเลยครับบทจะพลาดบทจะเสียบทจะสะดุดพวกเขาก็สะดุดยาวเหมือนกันครับสำหรับคริสเตียนซุนก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ฝั่งโรเซนบอร์กทีมเยือนกันบ้างก็ต้องบอกว่าฟอร์มมีขึ้นมีลงมีแพ้ชนะปะปนกันไปครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยหรือฟุตบอลลีกครับแต่ก็ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วในฤดูกาลนี้ของพวกเขาถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีครับ ทั้งฤดูกาลครับ11นัดที่ผ่านมาแพ้แค่1นัดเท่านั้นเองแล้วถึงตอนนี้ณตอนนี้โรเซนบอร์กทีมเยือนวันนี้ครับเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกแล้วครับตอนนี้11นัดที่ผ่านมาเพิ่งจะเสียไป7ประตูเท่านั้นเองต้องบอกว่าเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกตอนนี้ครับถึงแม้เกมรุกของพวกเขาจะยิงประตูได้น้อยครับแต่ก็ทดแทนด้วยเกมรับที่มันเหนียวแน่นครับเป็นทีมที่แพ้ยากครับคู่นี้กับราคาครึ่งควบลูกของโรเซนบอร์กที่ต่อไปวันนี้มีโอกาสครับที่จะบุกมาเก็บ3คะแนนที่บ้านของคริสเตียนซุนได้ครับคริสเตียนซุนต้องบอกว่าช่วงหลังไม่เอาอะไรเลยครับเกมรับก็ต้องบอกว่าสุดจะรั่วจริงๆครับ2นัด3นัดที่ผ่านมาโอ้โหต้องบอกว่าเสียประตูเป็นว่าเล่นเลยครับสำหรับคริสเตียนซุนช่วงหลังเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับต้องมาเจอกับเกมรุกของโรเซนบอร์กที่ก็ ยิงได้เรื่อยๆยิงได้ตลอดอาจจะไม่ ยิงเยอะครับแต่ก็ประมาณว่าชนะแบบเฉือนๆมาตลอดแบบ 1-0 2-1 อะไรประมาณนี้ครับสำหรับโรเซนบอร์กถ้าจะชนะใครครับแต่เกมรับก็ต้องบอกว่ามั่นใจอยู่แล้วครับว่าพวกเขาเหนียวแน่นแน่นอนคู่นี้ผมมองทีมเยือนโรเซนบอร์กไม่แพ้แน่นอนครับถ้าเทียบกันฟอร์มต่อฟอร์มแล้วแต่ขึ้นอยู่ที่พวกเขาครับกับราคาขึ้นครึ่งควบลูกนะครับว่า จะยิงได้หรือเปล่าครับตัวผมมองว่ามาตามนัดแน่นอนแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยครับกว่าจะมาครับ1เม็ดของโรเซนบอร์กครับแต่มั่นใจว่าพวกเขามีคุณภาพพอที่จะบุกมาเก็บ3คะแนนได้ครับคู่นี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนครับมองว่าพวกเขาแน่นอนกว่าครับกับราคาครึ่งควบลูกตัวผมมั่นใจว่ามีให้เห็น1เม็ดแน่นอนครับคู่นี้ยืนพื้นต่อโรเซนบอร์กทีมเยือนที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่2ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างซานเดฟยอตพบกับเฮาเกซุนคู่นี้ยังอยู่ในนอร์เวย์ดิวิชั่น1 4ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราซานเดฟยอตนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับบาน3-2ตอนนี้พวกเขาอันดับ7ของตารางคะแนน9นัดที่ผ่านมามี15คะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างเฮาเกซุนกันบ้างนัดล่าสุดแพ้ในบ้านให้กับโบโดกิมไป0-4ตอนนี้อันดับบ๊วยอันดับ16ของตารางคะแนน10นัดที่ผ่านมาของพวกเขามีแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นซานเดฟยอร์ครับที่เปิดบ้านเฉือนชนะเฮาเกซุนไป4-3ราคาวันนี้เปิดมาเป็นซานเดฟยอร์ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกซานเดฟยอร์เจ้าบ้านวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังมีแพ้ชนะสลับกันไปครับฟอร์มในบ้านเป็นฟอร์มที่เป็นอะไรที่เป็นจุดเด่นของพวกเขาครับซานเดฟยอร์ฤดูกาลนี้ครับคือเล่นในบ้านถึงตอนนี้พวกเขาชนะคู่แข่งได้ทั้งหมดเลยครับเวลาลงเล่นในบ้านแต่จุดอ่อนของพวกเขาคือการเล่นเป็นทีมเยือนครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่เก่งในบ้านแต่ออกนอกบ้านเมื่อไหร่แพ้ตลอดเลยครับส่วนเฮาเกซุนครับไม่ดีทั้งในบ้านไม่ดีทั้งนอกบ้านครับทั้งฤดูกาลครับผ่านมาแล้วครับตอนนี้10นัดของพวกเขา แพ้ไป9นัดนะครับโอ้โหเสมอแค่1นัดเท่านั้นเองครับแล้ววันนี้ต้องมาเยือนซานเดฟยอตที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีครับวันนี้เหนื่อยแน่นอนครับเฮาเกซุนที่จะบุกมามีแต้มที่บ้านของซานเดฟยอตนะครับคู่นี้ผมมอง3คะแนนจะตกไปอยู่ที่ฝั่งไหนชี้ไปเลยครับฝั่งซานเดฟยอตเจ้าบ้านแน่นอนครับมีโอกาสที่จะเก็บ3คะแนนสูงเหลือเกินครับเพราะฟอร์มในบ้านของพวกเขาอย่างนี้ครับโอ้โหถ้านับฟอร์มในบ้านในฤดูกาลนี้ของพวกเขาครับจาก4นัดที่ลงเล่นเก็บได้12คะแนนเต็มครับแล้วยิงคู่แข่งได้ถึง10ลูกครับจาก4นัด ในการเล่นในบ้านของตัวเองเสียแค่3ลูกเท่านั้นเองครับฟอร์มในบ้านของพวกเขาครับทำให้คะแนนของพวกเขาตอนนี้ครับยังเกาะกลุ่มกลางตารางคะแนนครับเพราะผลงานในบ้านล้วนๆเลยครับส่วนฝั่งเฮาเกซุนไม่ต้องพูดถึงอย่างที่ตัวผมบอกครับเกมรุกก็ยิงได้น้อยที่สุดในลีกเกมรับก็โดนยิงมากที่สุดในลีก ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ของเฮาเกซุนเหนื่อยแน่นอนครับถ้าไม่เร่งไม่รีบเค้นฟอร์มออกมาฤดูกาลนี้คงไม่พลาดครับกับการตกชั้นไปเล่นในดิวิชั่น2ฤดูกาลหน้าครับคู่นี้ชี้ไปเลยครับที่เจ้าบ้านครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งตัวผมมองว่า แพงครับแพงแค่ไหนยังไงก็ต้องกัดฟันต่อครับเพราะมั่นใจว่าซานเดฟยอร์ดครับเจ้าบ้านชนะแน่นอนครับแต่จำเป็นต้องมี2ลูกถึงจะได้กินเต็มกับราคานี้ตัวผมมั่นใจครับว่า1ลูกครับ3คะแนนมันมีให้เห็นแน่นอนครับแค่ลุ้นไม่2เท่านั้นเองครับถ้าชนะ1ลูกก็เสียครึ่งครับไม่ได้เสียเต็มครับแต่ถ้ามา2ลูกตามนัดก็กินเต็มครับคู่นี้ผมมองว่าถ้าซานเดฟยอร์ดได้ไวครับเม็ด2เม็ด3ยังไงมันก็ไหลครับเม็ดกินเต็มมันจะไหลมาเองครับสำหรับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อเจ้าบ้านซานเดฟยอร์ดที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่ที่3ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างไวกิ้ง FK พบกับ เฟเดริกสตัดคู่นี้ยังอยู่ครับในนอร์เวย์ดิวิชั่น1แต่คู่นี้ลงเตะกันเวลาเที่ยงคืน15ครับตามเวลาบ้านเราก็เป็นคู่สุดท้ายของคืนนี้นอร์เวย์ดิวิชั่น1ครับ เจ้าบ้านครับไวกิ้ง FK นัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเฉือนชนะโม1-0ตอนนี้จ่าฝูงครับ12นัดที่ผ่านมามี29คะแนนฝั่งเฟเดริกสตัดกันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเล่นในบ้านเสมอกับชาร์ปบอก08ไป1-1ตอนนี้อันดับ4ของตารางคะแนน10นัดที่ผ่านมาพวกเขามี17คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นไวกิ้ง FK ที่ชนะเฟเดริกสตัดไป 2-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นไวกิ้ง FK เจ้าบ้านต่อที่ราคา1ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกถ้วนๆ3ลูกพอดีเป๊ะครับไวกิ้ง FK ครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าโอ้โห พวกเขาผลงานร้อนแรงจริงๆครับทั้งฤดูกาลเพิ่งแพ้ไปแค่นัดเดียวครับในการแพ้ในนัดเปิดหัวครับเปิดฤดูกาลนี้ครับ แค่นัดเดียวครับแต่หลังจากนั้นพวกเขาโอ้โหยิงยาวๆมาเลยครับชนะรัวๆมาเลยครับผลงานตอนนี้ครับที่เด่นๆเลยครับที่เห็นได้ชัด7นัดล่าสุดครับในฟุตบอลลีกในฟุตบอลถ้วยติดต่อกันครับชนะคู่แข่งมาได้ทั้ง7นัดติดต่อกันครับไวกิ้ง FK ครับต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ร้อนแรงจริงๆครับโดยเฉพาะเกมรุกของพวกเขาที่ตอนนี้เป็นทีมเดียวที่ยิงในลีกทะลุ30เมตรไปแล้วจากการลงเล่น12นัดครับโอ้โหยิงเยอะที่สุดในลีกแล้วครับเฟเดริกสตัดทีมเยือนครับฟอร์มฤดูกาลนี้ถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้ครับช่วงเปิดฤดูกาลมาถือว่าทำได้ดีแต่พักหลังเอาแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแพ้ให้เห็นแล้วครับตั้งแต่แพ้ในบอลถ้วยแล้วกลับมาเตะในบอลลีก3นัดล่าสุดพวกเขาไม่ชนะคู่แข่งเลยครับแพ้ไปถึง2นัดครับเพิ่งจะมาเสมอกับชาร์ปบอกในบ้านของตัวเองนัดล่าสุดเนี่ยครับทำให้ตอนนี้พวกเขา โอกาสที่จะลุ้นแชมป์ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะยากครับ ก็ต้องเข้าใจได้ครับเฟเดริกสตัดไม่ได้เป็นทีม ต้นๆของนอร์เวย์ครับถึงแม้จะออกตัวได้ดีครับแต่ตอนนี้เริ่มมีแผ่วให้เห็นแล้วครับหลักๆเลยครับก็คือเกมรับของพวกเขาที่เสียประตูค่อนข้างยากครับเป็นทีมหนึ่งที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกแล้วครับตอนนี้สำหรับฝั่งทีมเยือนแต่วันนี้เหนื่อยแน่นอนครับที่มาเยือนกับไวกิ้ง FK ที่มีเกมรุกที่ค่อนข้างจะหลากหลายครับโอ้โหเจอกับใครครับก็ยิงได้ตลอดครับเหมือนจะเสมอเหมือนจะผ่านไม่ได้แต่ก็มีลูกเฉือนนับ 1-0 นับของไวกิ้ง FK จะเห็นหลายๆนัดเลยครับช่วงหลังๆเนี่ยครับคือ โอ้โห แบบยิงแบบฉิวเฉียดอะไม่ว่าจะเป็นบอลลีกหรือบอลถ้วยอย่างนัดล่าสุดนะครับรูปเกมค่อนข้างจะสูสีแต่พวกเขาครับมีลูกทีเด็ดครับขอแค่ตุงเดียวเฉือนเม็ดเดียวชนะก็โอเคครับก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของพวกเขาจริงๆครับไวกิ้ง FK เวลาขึ้นนำคู่แข่งแล้วพวกเขามักจะรักษาสกอร์ไว้ได้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเฟเดริกสตัดครับช่วงหลังเริ่มเป๋ให้เห็นเริ่มโดนคู่แข่งยิงประตูเยอะแล้วครับโดยเฉพาะ3นัดล่าสุดในฟุตบอลลีกเนี่ยพวกเขาโดนคู่แข่งซัดไปถึง7ประตูครับต้องบอกว่าเป็นค่าเฉลี่ยอะไรที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเกมรับของพวกเขาทำได้ค่อนข้างจะดีครับในการเริ่มต้นในฟุตบอลลีก หนนี้ครับรอบนี้ครับปีนี้ครับคือ7นัดครับ7นัดแรกของพวกเขาเสียประตูให้กับคู่แข่งไปแค่2เม็ดเท่านั้นเองครับแต่3นัดล่าสุดโดนคู่แข่งซัดไปถึง7เม็ดก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเริ่มมีเป๋มีแผ่วให้เห็นครับคู่นี้ขอวัดตามฟอร์มนะครับละกันครับผมมองว่าไวกิ้ง FK เจ้าบ้านค่อนข้างจะหลากหลายกว่าและเล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีด้วยกับราคา1ลูกตัวผมอาจจะมองว่าแพงไปแต่มั่นใจว่าไวกิ้ง FK จะทำได้ครับกับราคานี้ผมมั่นใจว่าพวกเขาจะเก็บ3คะแนนในบ้านครับคู่นี้มั่นใจไปที่เจ้าบ้านว่าฟอร์มแบบนี้ยังไงก็3คะแนนครับคู่นี้ยืนพื้นต่อไวกิ้ง FK เจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับ คู่ที่4ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเรอัลมาดริดพบกับปาชูก้าคู่นี้ฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกของกลุ่ม H ครับคู่นี้ลงเตะกันเวลา 2:00 ตรงตามเวลาบ้านเราเรอัลมาดริดนัดล่าสุดเสมอกับอัลฮิลาลมา1-1ตอนนี้พวกเขาอันดับ2ของกลุ่มครับ1นัดที่ผ่านมามี1คะแนนส่วนปาชูก้าคู่แข่งของพวกเขาวันนี้นัดล่าสุดพวกเขาแพ้ให้กับเรดบูลซาบวกไป2-1ตอนนี้อันดับสุดท้ายของกลุ่มครับ อันดับ4ของกลุ่มครับ1นัดที่ผ่านมายังไม่มีสักคะแนนคู่นี้เคยเจอกันนัดล่าสุดครับเป็นเรอัลมาดริดที่ชนะปาชูก้าไป3-0ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเรอัลมาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกถ้วนๆ3ลูกพอดีเป๊ะครับเรอัลมาดริดนัดแรกก็ต้องบอกว่า โอ้โหใครก็จับจ้องดูครับว่าการทำงานนัดแรกของกุนซือใหม่ของพวกเขาครับกุนซือป้ายแดงของพวกเขาครับชาบีอลองโซจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าผิดฟอร์มครับโอ้โหนัดแรกของเรอัลมาดริดก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับคือเหมือน เขายังจับจุดนักเตะของเรอัลมาดริดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนักเตะบางคนก็ยังเล่นไม่ค่อยเข้าระบบไม่ค่อยเข้าขากันครับวันนี้เราอาจจะได้เห็นแผนอื่นแผนใหม่หรือตัวผู้เล่นคนอื่นๆครับลงมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันครับวันนี้ครับเราจะได้เห็นเรอัลมาดริด อีกครั้งหนึ่งครับว่าจะเล่นในรูปแบบไหนครับส่วนปาชูก้าครับทีมจากเม็กซิโกครับก็ต้องบอกว่าแพ้เรดบูลซาบวกไปแบบ น่าเสียดายจริงๆครับเพราะเขาแพ้ไป2-1แพ้ไปเม็ดเดียวครับแต่รูปเกมวันนั้นก็ต้องยอมรับว่าเรดบูลซาบวกทำได้ดีพวกเขาก็ต้องบอกว่า เหนื่อยหน่อยครับวันนี้เจอกับเรอัลมาดริดที่ต้องบอกว่าต้องการ3คะแนนเหมือนกันครับปาชูก้าก็รู้ตัวเองดีครับว่าเจอกับเรอัลมาดริดวันนี้ควรจะเล่นยังไงครับแน่นอนรูปเกมครับจะเป็นเรอัลมาดริดครับที่จะเป็นฝ่ายครองบอลครองเกมเข้าทำใส่ปาชูก้าครับ แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกครับเรอัลมาดริดทุกคนจับตามองอยู่แล้วว่าวันนี้จะมาในรูปแบบไหนครับจะมาในการเล่นแบบไหนครับนัดแรกเราเห็นแล้วครับยังไม่ค่อยเข้าขาเข้าใจกันครับ ผมมองเลยครับวันนี้เราอาจจะได้เห็น 11 ตัวจริงที่ไม่เหมือนนัดแรกที่ผ่านมาครับของเรอัลมาดริดครับชาบีอลองโซน่าจะเปลี่ยนให้นักเตะที่มันเข้าใจหรือคุ้นเคย กับระบบเดิมๆของเรอัลมาดริดลงครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับนักเตะใหม่ของพวกเขาอย่างเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แบ็คขวาตัวใหม่ของพวกเขาที่เพิ่งจะได้มาจากลิเวอร์พูลครับฟอร์มนัดแรกไม่ดีเลยครับโอ้โหเป็นที่โจมตีในสื่อโซเชียลพอสมควรครับวันนี้ครับเรอัลมาดริดถ้าพูดกันถึงตัวนักเตะยังไงก็เป็นต่อปาชูก้าครับแต่เวลาลงไปเล่นต้องถามว่าพวกเขาจะคุมพอหรือเปล่าครับปาชูก้านัดแรกก็แพ้มาโดนยิงมา2เม็ดครับวันนี้เรอัลมาดริดไม่มีอะไรอื่นใดต้อง3คะแนนถ้าอยากจะเข้ารอบครับมันบีบบังคับแล้วครับผมมองว่าวันนี้ชาบีอลองโซคงได้เห็นอะไรหลายๆอย่างจากนัดแรกครับแล้วกลืนของเขาเราเคยเห็นในบุนเดสลีกาตอนสมัยคุมกับเลเวอร์คูเซ่นมาแล้วผมมองว่าวันนี้เขาจะแก้เกมได้แล้วจะ ส่งผลให้เรอัลมาดริดวันนี้มีฟอร์มที่ดีแล้วก็เก็บชัยชนะไปตามเป้าของพวกเขาวันนี้เชียร์ไปที่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมองว่าวันนี้จะคืนฟอร์มครับกับราคาลูกครึ่งควบ2ผมมั่นใจว่าวันนี้เรอัลมาดริดจะเฉิดฉายครับมั่นใจว่ามีถล่มแน่นอนครับคู่นี้ยืนพื้นต่อเรอัลมาดริดที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับ คู่ที่5ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติเดนมาร์ก U21 พบกับทีมชาติฝรั่งเศส U21 ในฟุตบอลยูโร U21 ครับคู่นี้ลงเตะกันเวลา 2:00 ตรงตามเวลาบ้านเราเดนมาร์กนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับฟินแลนด์มา2-2ทำให้พวกเขาจบเป็นอันดับ1ของกลุ่ม D 3 นัดในรอบแรกของพวกเขามี7คะแนนส่วนฝรั่งเศสนัดล่าสุดของพวกเขาถล่มโปแลนด์มา 4-1 ทำให้พวกเขาจบอันดับ2ของกลุ่ม C ครับ3นัดในรอบแรกมี7คะแนนเหมือนกันคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นฝรั่งเศสครับที่ถล่มเดนมาร์กไป4-1ราคาวันนี้เปิดมาเป็น ฝรั่งเศสต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ก็ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมโชว์ฟอร์มในรอบแรกมาดีด้วยกันทั้งคู่ไม่แพ้คู่แข่งมาด้วยกันทั้งคู่ครับเดนมาร์กต้องบอกว่าพวกเขา ผ่านเข้ารอบมาได้เพราะโอ้โห ลูกฮึดครับลูกฮึดของพวกเขาจริงๆครับโดยเฉพาะกับการเจอกับยูเครนนัดแรกพวกเขามาแซงได้ในครึ่งหลังครับโอ้โหแล้วก็ นัดที่ 2 ที่เจอกับเนเธอร์แลนด์ต้องบอกว่าพลิกล็อกครับเฉือนชนะเนเธอร์แลนด์มาได้ส่วนนัดสุดท้ายก็ประคองตัวเองครับ จบลงด้วยการเสมอกับฟินแลนด์ไปก็ทำให้จบเป็นอันดับ1ของกลุ่มครับก็ต้องบอกว่าผิดคาดพอสมควรครับพวกเขาเข้ารอบมาเป็นที่1ของกลุ่มครับส่วนฝรั่งเศสก็แบเบอร์มาอยู่แล้วครับเป็นทีมเต็งกับโปรตุเกสมาอยู่แล้วครับพวกเขาก็คะแนนเท่ากันกับโปรตุเกสในรอบแรกแต่ประตูได้เสียสู้ไม่ได้เท่านั้นเองครับแต่ฟอร์มนัดล่าสุดของฝรั่งเศสต้องบอกว่าสุดโหดเลยครับโอ้โหถล่มโปแลนด์มาถึง4ประตูต่อ1ครับก็ต้องบอกว่า คู่นี้ถ้าเอากันตามตรงฝรั่งเศสยังจะดูขี่ๆยังจะดูเหลื่อมเดนมาร์กอยู่นิดนึงนะครับก็ไม่ได้ขี่กันมากอะไรขนาดนั้นเพราะฟอร์มรอบแรกของเดนมาร์กเองก็โชว์ให้เห็นว่ามีลูกฮึดมีลูกตื้อลูกบู๊ให้เห็นเหมือนกันครับบทจะยิงประตูก็เอาประตูได้ครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับมักจะตกเป็นฝ่ายที่ตามหลังตลอดครับเดนมาร์กแต่ก็ผ่านมาได้ดีตลอดครับส่วนฝรั่งเศสก็ตามฟอร์มของพวกเขาครับถ้าเจอกับทีมที่อ่อนกว่าต่ำกว่าพวกเขาก็ไล่ยำใหญ่อยู่ตลอดครับคู่นี้ผมมองครับอยู่ที่จังหวะสุดท้ายของแต่ละทีมครับอยู่ว่าใครจะวางแผนครับว่าทีมไหนครับจะเล่นได้ตามแผนของกุนซือครับ ใครครับที่ลงล็อกกว่าใครที่สมบูรณ์แบบกว่าครับหรือถ้าไม่สมบูรณ์แบบก็ใกล้เคียงครับตามที่กุนซือหรือโค้ชวางแผนไว้ ผมมองว่าทีมนั้นครับน่าจะเป็นทีมที่ผ่านเข้ารอบต่อไปได้เดนมาร์กวันนี้ก็แน่นอนครับตั้งรับ ให้เหมือน รอบแรกครับเหนียวเหนียวแน่นๆไว้ก่อนครับถ้าเสียประตูเมื่อไหร่ค่อยเอาคืนหรือถ้าไม่เสียประตูก็ค่อยเล่นตามเกมของตัวเองไปครับใช้จังหวะฉาบฉวยครับหรือใช้จังหวะทีเผลอครับส่วนฝรั่งเศสวันนี้แน่นอนครับพวกเขาเป็นต่อไม่คงไม่มาตั้งรับครับคงจะเล่นเกมรุกตามสไตล์ของตัวเองแต่คงไม่ลุกอะไรขนาดนั้นนะครับคงไม่บ้าเลือดไปบุกโหมบุกอะไรขนาดนั้นครับกลัวโดนสวนเหมือนกันก็คือบุกไปตามเกมครับครองบอลไปตามเกมของพวกเขาครับแล้วค่อยทำตามช่องครับหรือลูกคอสจากริมเส้นนะครับฝรั่งเศสต้องบอกว่ามีเกมรุกที่ค่อนข้างจะหลากหลายครับฟุตบอลนัดเดียวแบบนี้ผมมองไปที่จังหวะจบจังหวะสุดท้ายว่าใครทำได้ดีครับจุดนี้ข้อนี้ผมขอมองไปที่ฝรั่งเศสแล้วกันผมมองว่าเด็กชุดนี้ของฝรั่งเศสค่อนข้างจะกล้าเล่นและเกมรุกของพวกเขาค่อนข้างจะหลากหลายครับเดนมาร์กถึงรอบแรกจะทำผลงานได้ดีแต่เราก็เห็นหลายๆนัดว่าพวกเขามักจะเสียประตูง่ายๆอยู่เหมือนกันครับ3นัดในรอบแรกของพวกเขาคือไม่มีนัดไหนเลยที่รักษาคลีนชีทไว้ได้ครับเดนมาร์กคือเสียประตูทุกนัดครับก็ต้องบอกว่า เสียประตู2ลูกครับถึง2นัดครับในรอบแรกครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็คงไม่น่าจะรอดครับยังไงก็น่าจะโดนฝรั่งเศสยิงครับฝรั่งเศสค่อนข้างจะหลากหลายและเหนือกว่าครับคู่นี้ผมมองว่าเด็กของฝรั่งเศสค่อนข้างจะขี่และค่อนข้างจะดูดีกว่าฝั่งของเดนมาร์กครับคู่นี้ผมขอซื้อใจไปที่เกมรุกที่มันหลากหลายของฝรั่งเศสว่าวันนี้ครับจะจัดการเดนมาร์กไปได้แล้วเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายไปได้อย่างสวยงามครับคู่นี้ยืนพื้นต่อฝรั่งเศส U21 ที่ราคาครึ่งครบลูกครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติเยอรมัน U21 พบกับทีมชาติอิตาลี U21 คู่นี้ครับในรอบ 2 ครับหรือรอบ8ทีมสุดท้ายครับในยูโร U21 ลงโม่แข่งกันเวลา 02:00 ตรงตามเวลาบ้านเราเยอรมันครับนัดล่าสุดเฉือนชนะอังกฤษมาได้2-1ทำให้พวกเขาเข้ารอบมาเป็นอันดับ 1 ของกลุ่ม B ครับ3นัดในรอบแรกพวกเขามี9คะแนนเต็มครับส่วนอิตาลีครับนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับสเปนมา 1-1 ทำให้พวกเขาจบอันดับ 2 ของกลุ่ม A ครับ3นัดมี7คะแนนครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเยอรมันครับที่ชนะอิตาลีไป 4-2 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเยอรมันต่อครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับเยอรมันครับในรอบแรกทัวร์นาเมนต์นี้ครับยูโร U21 พวกเขาเป็นทีมเดียวที่ชนะ3นัดรวดในรอบแรกมี9คะแนนเต็มครับก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดีครับพวกเขามาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะเกมรุกของพวกเขาจริงๆครับส่วนอิตาลีครับต้องบอกว่าพวกเขามาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะเกมรับของพวกเขาครับอาจจะเป็นทีมที่ยิงประตูน้อยแต่เสียประตูน้อยครับพวกเขาครับ3นัดในรอบแรกพวกเขาเสียประตูแค่1ประตูเท่านั้นเองเป็นทีมที่ ต้องบอกว่าเสียประตูน้อยที่สุดเป็นอันดับ2ครับ ในรอบแรกครับมีทีมเดียวครับในรอบแรกที่พวกเขาไม่เสียประตูคือโปรตุเกสครับที่3นัดแรกในรอบแรกพวกเขาไม่เสียประตูครับก็ต้องบอกว่าอิตาลีครับขึ้นชื่อแต่ไหนแต่ไรแล้วครับในไอเรื่องเกมรับครับเป็น DNA ของพวกเขาเลยครับไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ครับ ก็ต้องบอกว่าขอเกมรับเหนียวๆไว้ก่อนครับคู่นี้จะเป็นการวัดกันระหว่างเกมรุกของเยอรมันครับและเกมรับของอิตาลีครับแล้วบอลรอบนี้มันเป็นรอบน็อกเอาท์ด้วยครับไม่มีโอกาสแก้ตัวครับบอลนัดเดียวแบบนี้ครับก็ต้องวัดกันล่ะครับเยอรมันครับแน่นอนครับวันนี้พวกเขาจะเป็นฝ่ายครองบอลครองเกมเข้าทำใส่อิตาลีแน่นอนครับอิตาลีแน่นอนมาทรงนี้ไม่มีอะไรมากก็คือเชื้อเชิญให้เยอรมันบุกมาเลยครับพวกเขาจะจัดการเองครับด้วยการเล่นเกมรับที่เหนียวๆแน่นๆเล่นยังไงให้เยอรมันอึดอัดครับ ถ้าเยอรมันนานๆไปเจาะอิตาลีไม่เข้าก็เข้าแผนของอิตาลีครับเพราะอิตาลีพวกเขาพร้อมที่จะมาเล่นเกมยาวอยู่แล้วครับถ้ายิงประตูไม่ได้ก็ขอไม่เสียไว้ก่อนครับถ้า90นาทีมันจบไม่ได้ก็พร้อมที่จะเล่น120นาทีครับคู่นี้ครับอย่างที่ตัวผมบอกเลยครับบอล วัดกันเกมรุกกับเกมรับเกมรุกที่ดีกับเกมรับที่เหนียวแน่นครับต้องบอกว่าเกมรุกครับจะทำให้ทีมได้ประตูครับส่วนเกมรับจะทำให้ทีมได้แชมป์นี่คือคำพูดของกูรูหลายๆคนครับแต่ตัวผมมองครับยังไงแล้วฟุตบอลมันก็ต้องวัดกัน ทั้งเกมรุกและเกมรับครับมันอยู่ที่ว่าทีมไหนนั่นแหละครับจะมีเกมรุกกับเกมรับที่สมดุลมากกว่ากันครับแล้วทีมไหนจะเล่นได้ตามแผนของกุนซือหรือโค้ชที่วางไว้ได้มากกว่ากันเท่านั้นเองครับแล้วคู่นี้เป็นบอลเด็กด้วย U21 กันด้วยครับก็ต้องมองไปที่สมาธิครับวัดกันยาวๆครับว่าใครครับจะมีสมาธิมากกว่ากันเท่านั้นเองครับคู่นี้ผมมองครับไม่มีใครอยาก เสียก่อนครับถ้าเสียก่อนนะคู่เนี้ย บอกเลยครับตามเอาคืนกันยากครับเยอรมันครับถ้าได้ขึ้นนำก่อนพวกเขาต้องบอกว่าพร้อมที่จะบวกเม็ด2เม็ด3ตามครับส่วนถ้าเป็นอิตาลีได้ขึ้นนำก่อนพวกเขาก็พร้อมที่จะรักษาสกอร์นี้ไว้จนจบเกมครับก็ บอลมันก็เก่งด้วยกันทั้งคู่ผมมองคู่นี้ไม่น่าจะจบลงภายใน90นาทีครับต้องมีต่อเวลาแน่นอนครับ ถึงแม้เยอรมันจะบุกดีครับแต่อิตาลีก็รับเหนียวครับบอลคู่นี้อาจจะอึดอัดพอสมควรครับกับเกมคู่นี้ครับอาจจะจบลงด้วย 0-0 ด้วยซ้ำไปครับใน90นาทีอาจจะทำ อะไรกันไม่ได้ครับคู่นี้ผมขอซื้อใจไปที่เกมรับของอิตาลีครับเพราะ ในรอบแรกพวกเขาก็ทำให้เห็นแล้วครับว่าพวกเขามาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าเกมรับครับแล้วบอลทัวร์นาเมนต์แบบนี้ครับอิตาลีเก่งครับในเรื่องการเล่นเกมรับครับเยอรมันครับอาจจะดูดีเรื่องเกมรุกแต่เกมรับของพวกเขาก็ยังมีแอบเสียประตูง่ายอยู่บางนัดครับคู่นี้ผมมองครับบอลคู่นี้ไม่จบภายใน90นาทีขออยู่บอลรองแล้วกันครับคู่นี้มั่นใจไปที่เด็กอิตาลีว่าจะยันอยู่ภายใน90นาทีครับคู่นี้รองอิตาลีที่ราคาครึ่งลูกครับ จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับบทวิเคราะห์ของแถว2ส่องเกมวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าหลากหลายอารมณ์ครับวันนี้ทั้งบอลต่อและบอลรองครับ บอล สโมสรชิงแชมป์โลกก็น่าดูครับบอลยูโร U21 ก็น่าดูครับบอลลีกของนอร์เวย์ก็น่าจะซัดกันมันครับวันนี้ครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยครับทั้งตัว1ดาวและ3ดาวว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างครับคู่แรกครับคู่ที่1ครับคริสเตียนซุนบีเคเจอกับโรเซนบอร์กคู่นี้ให้ต่อโรเซนบอร์กทีมเยือนที่ราคาครึ่งควบลูก คู่ที่2ซานเดฟยอร์เจอกับเฮาเกซุนคู่นี้ให้ต่อซานเดฟยอร์เจ้าบ้านที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่3ไวกิ้ง FK เจอกับเฟเดริกซ์สตัดคู่นี้ให้ต่อไวกิ้ง FK เจ้าบ้านที่ราคา1ลูก คู่ที่4เรอัลมาดริดเจอกับปาชูก้าคู่นี้ให้ต่อเรอัลมาดริดเจ้าบ้านที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับคู่ที่5ของวันนี้ เดนมาร์ก U21 เจอกับฝรั่งเศส U21 คู่นี้ให้ต่อฝรั่งเศส U21 ที่ราคาครึ่งควบลูกคู่สุดท้ายครับ ทีมชาติเยอรมัน U21 เจอกับอิตาลี U21 คู่นี้ให้รองอิตาลี U21 ที่ราคา1ลูกส่วนตัว1ดาววันนี้ครับ3ตัวครับเอาไปวางเป็นบอลชุดบอลสเต็ปได้ครับตัวแรกครับ ตัว1ดาวครับต่อไวกิ้ง FK ที่ราคา1ลูกตัวที่2ครับตัว1ดาวครับต่อเรอัลมาดริดลูกครึ่งควบ2ตัวที่3ครับ ตัว1ดาวครับต่อฝรั่งเศส U21 ครึ่งควบลูกครับส่วนตัว3ดาววันนี้ให้ไปที่บอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1ครับที่เป็นการเจอกันระหว่างซานเดฟยอร์ดพบกับเฮาเกซุนคู่นี้ให้ต่อซานเดฟยอร์ดไปเลยครับที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับให้เป็นตัว3ดาวเพราะผมมั่นใจเหลือเกินว่าวันนี้ซานเดฟยอร์ดจะถล่มเฮาเกซุนไปได้ครับก็จบ ลงไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับบทวิเคราะห์และบทสรุปของแถว2ส่องเกมวันนี้ครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร 100% กับคำว่าฟุตบอลครับก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสวัสดีครับ